สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขามีความคิดและมีความรู้สึกอะไรกับคุณบ้าง เรามาหาคำตอบความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไปพร้อมๆกันนะคะ สี่ไม้เท้า คนคนนี้ยังอยากให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไปต่อได้ และยังอยากพัฒนาไปจนถึงการสร้างอนาคตร่วมกัน คนคนนี้ค่อนข้างมีเป้าหมายในอนาคตที่ชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ เขาคิดและรู้สึกว่าอยากไปต่อกับคุณ สิบไม้เท้า คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกล ถึงแม้ว่าเขาจะมีเป้าหมายในใจว่าอยากจะไปต่อกับคุณจนถึงปลายทาง แต่เขาก็รู้สึกว่ากว่าจะถึงวันนั้นมันก็ค่อนข้างยากเหลือเกิน มันต้องมีการพิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของระยะทางที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ที่อาจจะต้องใช้ความเชื่อใจไว้ใจพิสูจน์ความสัมพันธ์นี้ รวมถึงตัวเขาเองก็อาจจะยังไม่ได้มีพร้อมทุกอย่างที่จะดูแลคุณได้ดี ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันเหนื่อยมันหนักแต่เขาไม่ได้ท้อนะคะ แต่เขารู้ดีว่ามันไม่ง่ายในวันที่จะไปถึงปลายทางและฝั่งฝันนั้น ดังนั้นในบางคนเขาอาจจะยังไม่พูดถึงความรู้สึกหรือความคิดความฝันของเขาให้กับคุณได้ฟัง เพราะเขามองว่ามันยังอีกยาวไกลและมันค่อนข้างยาก เขาไม่อยากให้คุณต้องมารู้สึกแย่กับตัวเขาที่ไม่สามารถทำอะไรให้ดีหรือรวดเร็วได้อย่างใจคุณ ราชินีถือไม้เท้า และจริงๆคุณก็เคยพูดถึงความฝันความหวังหรือพูดถึงอนาคตกับเขาไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณพูดทุกๆอย่างคนคนนี้จดจำได้หมด และถ้าเป็นไปได้เขาจะอยากทำทุกอย่างให้กับคุณในแบบที่คุณต้องการหรือในแบบที่คุณเคยบอกกับเขา คุณอยากมีครอบครัวแบบไหนเขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวแบบนั้นด้วยกันกับคุณ คุณอยากจะอยู่บ้านหรืออยากจะอยู่คอนโดเขาจะตามใจคุณ คุณอยากมีลูกหรืออยากหรืออยากอยู่กันสองคนไม่มีลูก เขาก็จะทำตามใจคุณ เขาจะไม่บีบบังคับอะไรคุณเลย คนคนนี้จะทำในทุกอย่างที่คุณเคยพูดและคุณต้องการ ไนท์ถือเหรียญ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ดังนั้นบางคู่บางคนที่มีปัญหาเรื่องของระยะทางอยู่แล้ว เวลาเขาไปโฟกัสเรื่องงานหรือเรื่องเงิน มันอาจจะทำให้คุณกับเขารู้สึกห่างกันไปขึ้นอีกมากกว่าปกติ ดังนั้นถ้าหากช่วงนี้คุณห่างกันหรือมีคุยกันน้อยลง หรือมีการทะเลาะกัน ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ การที่เขานิ่ง การที่เขาหาย เขาไม่ได้ไปมีคนอื่น แต่เขากำลังไปโฟกัสการสร้างอนาคต และจะทำทุกอย่างเพื่อเก็บหอมรอมริบแล้วนำเงินนั้นน่ะมาใช้ชีวิตกับคุณ มาแต่งงานอยู่กินกับคุณในอนาคต คนคนนี้ในตอนนี้เขาคิดถึงเรื่องการสร้างอนาคตมากกว่าเรื่องชู้สาว เพราะเขามีคุณอยู่ในใจอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจะไม่สนใจใครอีก สำหรับคนคนนี้ตัดเรื่องประเด็นชู้สาวหรือมือที่สามไปได้เลยนะคะ ความเงียบความนิ่งของเขานั่นคือเขาทำงาน นิ่งเป็นทำงาน หยุดเป็นหลับ เขามีชีวิตมีแค่นี้เองนะคะ สิบถ้วย คนคนนี้รักคุณมาก ไม่ว่าเขาจะเคยบอกคุณหรือไม่เคยบอกก็ตาม แต่จ๋าอยากให้คุณรู้นะคะ สิบถ้วย สี่ไม้เท้าขึ้นมา เขารักคุณมากและอยากเป็นครอบครัวกับคุณจริงๆ และพร้อมที่จะทำ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวให้มีความสุขมากที่สุดในแบบที่คุณต้องการ คนคนนี้ยินดีที่จะ support คุณเสมอในวันที่เขาอยู่เคียงข้างคุณ Knight ถือไม้เท้า หลังจากนี้ถ้าหากคุณกับเขาได้เจอหรือได้พูดคุยกันอีกครั้ง เขาจะพยายามบอกสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำให้กับคุณได้รับรู้มากขึ้น ที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความไม่กล้า ไม่กล้าพูดถึงความฝันความหวังหรือไม่กล้าชวนคุณวาดฝันอนาคตด้วยกันแบบชัดเจน แต่หลังจากนี้เขาจะค่อยๆพูดเรื่องเหล่านี้บ่อยขึ้น และจะพยายามถามไถ่หรือพยายามหยั่งเชิงว่าคุณต้องการครอบครัวแบบไหน เพื่อที่เขาจะได้วางแผน เพราะเรื่องของระยะทางมันทำให้เขาต้องคิดว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราแต่งงานกัน เราจะยังต้องแยกกันอยู่ หรือเขาจะต้องย้ายมาอยู่กับคุณ หรือเขาจะหรือคุณจะต้องย้ายไปอยู่กับเขา มันจะต้องมีการวางแผนกันอีกหลายเรื่อง ดังนั้นคนคนนี้ก็จะจะถามคุณทีละเล็กทีละน้อย และพูดถึงอนาคตกับคุณบ่อยขึ้น เพื่อวางแผนอนาคตระหว่างคุณกับเขาให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ ได้แก่ชาวราศีตุล ชาวธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนู ชาวราศีธนู นี่คือราศีที่มีโอกาสตรง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าหากคุณไม่มีธาตุและราศีดังต่อที่จ๋าบอกไปเมื่อกี้ แต่สิ่งที่ไพ่บอกออกมา มันตรงกับเรื่องราวของคุณ และถ้าคุณคิดว่ามันเป็นพลังงานดีๆ ก็น้อมรับกลับไป ก็มีโอกาสตรงได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครคิดว่านี่เป็นพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานกลับไป และรบกวนกดหัวใจ กดติดตาม เป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ